ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะคะทำฟิลเตอร์สวยๆนะคะ ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะในใน Meitu กันเลยนะคะนี่หลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าครูพินทำยังไงคะทำไมแบบถ่ายคลิปวิดีโอออกมาแบบสวยจังเลยนะคะ เราก็จะเพิ่ม prop เข้าไปด้วยการใส่หมวกตอนนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีคำว่าสไตล์อยู่ข้างล่างค่ะทุกคนกดไปครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเลื่อนไปสุดท้ายเลยจ้า นะคะครูพินจะใช้อยู่สองโหมดนี้ก็คือ Velvet Velvet นี่เขาจะเป็นเบอร์ข้างหลังให้ แล้วก็จะเป็นตัวคาราเมลที่ถ่ายลงใน TikTok นะคะ ให้พวกเราเห็นไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้เนาะพอเลือกคาราเมลมันก็จะสามารถเลื่อนได้นะคะ ว่าเราจะเอาปากสีเข้มขนาดไหนครูพินเอาประมาณ ห้าสิบสี่ นะคะอ่ะหลังจากนั้นมาดูตรงข้างล่างด้านขวาค่ะ คลิกคำว่าปรับแต่งเอาไม่ใช่นะคะ คลิกคำว่าฟิลเตอร์นะคะ เราจะเลือกฟิลเตอร์นะคะ มันจะเห็นเลยว่ามันมีฟิลเตอร์ให้เยอะมากครูพินก็จะชอบเลือกเป็น เอ็ม สอง นะคะ ปั๊บมันก็จะสวยเลยทุกคนสามารถเลื่อนได้ว่าจะเอามากเอาน้อยนะคะ นี่ เนี่ยแค่นี้เราก็จะได้คลิปสวยๆ แล้วก็เราสามารถเลือกข้างบนได้นะคะ ข้างบนเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกขนาดกรอบครูพินถ้าจะถ่ายคลิปลงเป็น TikTok ก็จะเลือกเป็น เก้าทับสิบหก แบบนี้นะคะ สามารถกดกรอบเป็นหนึ่งต่อหนึ่งได้ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นสามต่อสี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น full อ่าเห็นไหมคะว่าใน Meitu เนี่ยสามารถทำได้หลายแบบมากเลย ส่วนใหญ่ครูพินจะทำเป็น เก้าทับสิบหก เพราะว่าเอาไว้ถ่ายลง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยมา มันก็จะสวย ถ้าใครแบบว่าจะถ่ายคลิปแนวนอนก็ทำได้นะคะ กด สามต่อสี่ จะสะดวกกว่า แล้วก็หมุนเป็นแนวนอนได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลยค่ะ นะ อ่ะ แต่ถ้าเราแบบชอบแบบสะดวกแนวตั้งครูพินก็จะสะดวกเป็น เก้าทับสิบหก เพราะรู้สึกว่า มันใกล้จอแล้วแบบว่ามันสวยอะ่ะ เออนะคะ อันนี้นะคะ พอเราจะกดถ่ายวิดีโอเลื่อนมาข้างล่างจะมีคำว่าวิดีโอเห็นไหมคะ กดวิดีโอ กดมาตัววิดีโอตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มตรงกลางเลยค่ะ มันก็จะทำการอัดวิดีโอให้เราง่ายๆแบบนี้เลยจ้าสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ฟิลเตอร์สวยๆ ลองไปเล่นดูนะคะ กดตรงสไตล์ สไตล์เนี่ยมันจะเป็นสไตล์การแต่งหน้าให้เรามีเยอะมาก ถ้าเป็น Velvet จะสวยมากเพราะว่ามันเบลอหลังให้เรามาดู Velvet กัน นี่ แล้วก็ไปฟิลเตอร์เหมือนเดิมค่ะ เอ็ม สอง คุณพินจะชอบ เอ็ม สอง นะคะ เห็นไหมสวยเลยนะคะ หรือใครแบบว่าจะลองแบบ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นฟิลเตอร์แบบนี้ นี่ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง เห็นไหม แล้วแต่เราชอบแต่ครูพินชอบ เอ็ม สอง ไง นี่นะคะ ตัวนี้ครูพินก็จะอัดคลิปตลอดนะคะ ส่วนใหญ่จะอัดคลิปใช้ Meitu เพราะว่าภาพมันสวย แล้วก็เอาไปแต่งใน InShot หรือว่าแต่งคลิปวิดีโอตัดต่อใน InShot หรือว่า Meitu ก็ได้ เราสามารถปรับภาพให้มันคมชัดขึ้นได้ในหมวดของตัดต่อวิดีโอของ InShot มันจะปรับได้ ถ้าภาพเรามันแบบเบลอไปนิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ชัด เราก็สามารถปรับความคมชัดได้นะคะ แต่ตัว Meitu จะทำให้คลิปวิดีโอของเราดูแบบถ่ายออกมาแล้วดูสวยอะคือไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ get ปะสวยเลยนะคะ เพราะว่าฟิลเตอร์เขาดีจริงนะคะอ่ะพอค่ะวันนี้คุณพินไปแล้ว